นั่งมองอยู่มันแวบๆอยู่อ่ะ
อืม ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรนะครับป่ะ
ตะโกค่ะ
ซอยตัดกบอ๋อมันถ้าเรียกเป็นซอยบางปูนี่ซอยบางปู
จ้ะ บางปูทางนู้น
มัน
อันนี้บางปูใหม่อันนี้บางปูเก่า
มันเป็นบางปูเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่มีระบุไหม
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
รู้
ครับขอบคุณครับ <laughs> มาดูสักชั่วโมงนึงพี่ น้ำมันขึ้นมากกว่านี้อีกใช่ไหมพี่
ไม่รู้วันนี้เมื่อวานไม่เท่าไหร่อ่ะแต่วันนี้จะขึ้นเยอะกว่ามันบางวันนะ
อ๋อเมื่อวานไหม ครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปสุดปลายสะพานเลยนะครับ ช่วงนี้คือลมไม่แรงครับผม สวัสดีครับลุงมันมีปลาเข้าไหมเนี่ย
ขึ้นมันระบายอยู่นะ
อ๋อมันกระสูบออกจากโรงสูบนู่นใช่ไหม
เห็นไหมขอบน้ำมันเลยไงขาวๆไปเลยไง
อ๋อมันไซออกไปนู่นแล้วนะ
โค้งไปทางนู่นแน่ทางนี้